จากกรณีที่นายนิรุตบุญชูอายุ 41 ปีพร้อมด้วยภรรยาค่ะคือนางสาวนฤมลเพ็ญบุญมีอายุ 41 ปีเด็กชายนฤเบศอายุ 12 ปีและเด็กหญิงฮารินดาบุญชูอายุ 7 ปีทั้ง 4 คนเป็นพ่อแม่ลูกกันค่ะมีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยได้หายออกจากบ้านไปในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยซึ่งทั้ง 4 คนนะคะขาดการติดต่อจนญาติๆเป็นห่วงซึ่งก่อนออกเดินทางค่ะนายนิรุตได้แจ้งกับทางญาติว่าจะพากันไปเที่ยวแต่ไม่ทราบว่าไปที่ไหนโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน3053สุโขทัยเป็นพาหนะในการเดินทางและได้เดินทางออกจากบ้านมารวม15วันโดยมีคนแจ้งว่ารถคันดังกล่าวโผล่ที่เต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะส่วนครอบครัวพ่อแม่ลูกทั้ง4คนนั้นยังไม่พบตัวความคืบหน้าล่าสุดค่ะเมื่อเวลา 9:45 น.ที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะตรวจสอบบริษัทประเสริฐผลยุทธคาสาขาอุดรธานีถนนมิตรภาพอุดรหนองคายหลังได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัยพบนายนพดลอายุ 30 ปีผู้จัดการบริษัทนำตรวจสอบรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทาทะเบียนบใบไม้พอพาน3053สุโขทัยค่ะพร้อมกับนำหลักฐานสัญญาการซื้อขายออกมาให้ตรวจสอบโดยได้ระบุซื้อต่อมาจากนายณัฐวุฒิคำรักเกียรติเจริญอายุ 33 ปีชาวตำบลนาอ้ออำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยในราคา 422,000 บาทค่ะเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาโดยให้พนักงานไปรับรถที่จังหวัดเลยทำสัญญาซื้อขายกันอย่างถูกต้องก่อนจะนำมาให้พนักงานขายไลฟ์สดขายในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาและเป็นการซื้อขายทอดกันมาเป็นมือที่ 4และเชื่อว่าเป็นการซื้อขายรถกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกครั้งด้านพันตำรวจเอกจามรอันดีผู้กำกับเมืองอุดรธานีค่ะได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการซื้อขายของรถคันนี้นะคะในแต่ละมือพบว่ามีความถูกต้องทั้งหมดเพื่อประกอบในการพิสูจน์ทราบต่อไปนะคะว่าจะมีความผิดทางอาญาอะไรหรือไม่ทางตำรวจสุโขทัยค่ะมีการประสานข้อมูลกับตำรวจที่จังหวัดอุดรธานีอยู่ตลอดเบื้องต้นต้องประสานครอบครัวนี้ให้ได้ก่อนค่ะเพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนรถยนต์คันนี้นะคะมีเอกสารซื้อขายถูกต้องครบถ้วนไม่มีปัญหาหรือเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเบื้องต้นนะคะชุดสืบสวนได้นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดเก็บไว้แล้วจะได้ประสานข้อมูลต่อไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ